เด็กหญิงชั้นป หก ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลด้วยอาการวิกฤตนะฮะ ปอดหายไปเกือบทั้งหมดจากการสูบบุหรี่ไฟฟ้าและดื่มน้ำท่อมมาเป็นเวลา สอง ปีครับ อยู่กับผม Janlo Talks นะครับ หน่วยกู้ชีพเทศบาลตำบลดอนมน อำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ได้มีการส่งเคสเด็กนักเรียนหลายเคสเลยนะฮะ เข้าโรงพยาบาลนะครับ มาด้วยอาการคล้ายๆกันก็คืออาเจียน แน่นหน้าอกหายใจไม่อิ่มนะฮะ สาเหตุมาจากการที่เด็กเหล่านี้เนี่ยสูบบุหรี่ไฟฟ้าแล้วก็ดื่มน้ำท่อมนะฮะ หนึ่งในนั้นครับเป็นเด็กนักเรียนหญิงอยู่ชั้นป หก อายุ สิบสอง ปี ไปด้วยอาการวิกฤตเลยนะครับ หมอบอกว่าปอดหายไปเกือบทั้งหมดเลยนะฮะ ซึ่งน้องเองเนี่ยสูบบุหรี่ไฟฟ้า แล้วก็ดื่มน้ำท่อมมาเป็นเวลา สอง ปี ตั้งแต่น้องอยู่ป สี่ เลยนะครับ แล้วก็ทางกู้ชีพเองก็บอกว่าเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาเนี่ยก็มีเคสที่มีเด็กหญิงวัย สิบห้า ปีคนหนึ่งเสียชีวิตจากการสูบบุหรี่ไฟฟ้ามาแล้วนะฮะ เรื่องนี้ครับบรรดาผู้ปกครองนะฮะแล้วก็โรงเรียนเนี่ยต้องช่วยกันสอดส่องดูแล แล้วก็ต้องให้ความสำคัญเลยนะครับ ซึ่งเด็กๆเหล่านี้นะครับก็ไปเอาบุหรี่ไฟฟ้าแล้วก็น้ำท่อมเนี่ยมาจากคนที่ขายอยู่บริเวณหน้าโรงเรียนนี่แหละนะฮะตำรวจก็เลยขยายผลนะครับจากการสอบปากคำของเด็กนักเรียนก็ไปจับกุมครับผู้ลักลอบขายบุหรี่ไฟฟ้าแล้วก็น้ำท่อมบริเวณหน้าโรงเรียนได้นะครับ เห็นบอกว่าก็วางขายอยู่อย่างนั้นเลยมาเป็นเวลา สอง ปีแล้วนะครับ ก็ไม่เห็นมีใครไปจัดการอะไรนะครับ ก็นำตัวเข้าสู่กระบวนการทางกฎหมายต่อไปครับ ไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ